ขั้นตอนการติดตั้ง
ขั้นตอนที่ หนึ่ง การติดตั้งกล้อง IP CAMERA เข้ากับเราเตอร์ หลังจากที่ท่านได้แกะกล่องเอาตัว IP CAMERA ออกมาแล้วนะครับ ให้นำเสาอากาศนะครับ มาเสียบด้านหลังนะครับ แล้วก็นำสายแลนนะครับ มาเสียบที่หลังกล้อง แล้วก็นำสายไฟนะครับ มาเสียบที่ตัวหลังกล้องนะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ของ สาม บี บี คือตัวนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้ครับที่เราเลือกก็คือเป็นรุ่นของ เอ็น ที สาม บี บี นะครับ สี่ พี ดับเบิลยู เอ็น นะครับ มาเสียบด้านหลังครับ โดยการที่นำสายแลนนะครับ จากตัวเราเตอร์นะครับ มาเสียบเข้าที่ตัวหลังกล้อง สังเกตสัญญาณไฟครับ จะขึ้นเป็นสีเหลืองและสีเขียว หมายความว่าตอนนี้ครับ กล้องกับเราเตอร์ได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่ สอง การกำหนด IP address ให้กล้อง อันดับแรกครับ ใส่แผ่น ซี ดี ที่มาพร้อมกับกล่องกล้อง IP CAMERA นะครับ ใส่แล้วก็กดโปรแกรมครับ ไอ พี แคมเมรา ดอท อี เอ็กซ์ อี ต่อไปโปรแกรมจะขึ้นเมนูมาให้นะครับ ก็ให้เลือกที่เมนู Search IP Camera แล้วก็ให้เลือกโหมด Wizard Mode ครับ จากนั้นครับ โปรแกรมจะให้ตรวจสอบตัวระบบสายแลนนะครับ ที่เราเสียบกับตัวกล้องว่าโอเคไหม ก็มีสัญญาณไฟสีเหลืองกับสีเขียวครับ ต่อไปกด next ครับ โปรแกรมก็จะโชว์ตัว IP address ปัจจุบันนะครับของตัวกล้องให้นะครับ ให้กด next ครับ ให้เปลี่ยน IP address นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วพอร์ตเป็น แปดสี่ ตัว กดโอเคครับ ใส่ user เป็น admin ครับ password ไม่ต้องใส่ครับ กดโอเคครับ โปรแกรมก็จะโชว์ตัว IP address ซึ่งเราเซตไปเมื่อล่าสุดเมื่อกี้ขึ้นมาให้นะครับ กด next ครับ แล้วก็step สุดท้ายครับ ก็จะโชว์ IP address ให้อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนที่ สาม การเปิด ยู พี เอ็น พี Mode ให้ท่านคลิกที่ Open ครับ ใส่ username admin ครับ แล้ว login ครับ เลือก Super Plus Mode ครับ Sign in ครับ ท่านจะเห็นภาพจากกล้องนะครับ ให้กดที่ Option ตรงฟันเฟืองด้านล่างนะครับ ให้เลือกเมนู ยู พี เอ็น พี Setting ครับ แล้วก็ให้ติ๊กตรง using ยู พี เอ็น พี Map Port นะครับ แล้วกด Set ครับ เท่านี้ครับ การเปิด ยู พี เอ็น พี Mode และการทำ Port Forward ที่เราเตอร์นะครับ หลังจากที่ท่านได้เข้าสู่เราเตอร์แล้วนะครับ ให้ท่านคลิกที่ตัวเมนู Access Management นะครับ เลือก ยู พี เอ็น พี นะครับ แล้วก็เลือกติ๊กตรง ยู พี เอ็น พี Activate นะครับ กด Save ครับ ต่อไปก็คือเป็นการเปิดตัวของอทำ Port Forward นะครับ ให้ท่านคลิกที่เมนู Advanced Setup นะครับ เลือก เน็ต แล้วก็เลือก Virtual Server ครับ แล้วก็เลือก Rule Index เป็นหมายเลขสองครับ แล้วก็ระบุค่านะครับ Application เป็น ไอ พี Cam ครับ แล้วก็ Protocol เป็น All นะครับ แล้วก็ Start Port เป็น แปดสี่ ตัว End Port เป็น แปดสี่ ตัวนะครับ แล้วก็ Local ไอ พี Address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปด ครับ Start Port Number Local นะครับ เป็น แปดสี่ ตัว แล้วก็ End Port นะครับ เป็น แปดสี่ ตัว กด Save ครับ เท่านี้ครับ การเชื่อมต่อแบบ Wireless ให้ท่านคลิกที่เมนู Wireless LAN Setting นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Scan ครับ หลังจากที่ท่านกดปุ่ม Scan แล้วนะครับ จะขึ้นคำว่า Scanning นะครับ พอขึ้นคำว่า Scanning เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นรายชื่อนะครับของ Wireless ที่บ้านลูกค้านะครับ ให้ท่านเลือก Wireless บ้านลูกค้า ถ้าเกิดว่าของบ้านลูกค้าต้องใส่ Password นะครับ เป็นประเภทที่ต้องใช้ใส่ Password นะครับ ท่านก็ใส่ Password นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ตรง Key Format นะครับ ถ้าเกิด Password ของลูกค้าเป็นตัวเลขตัวอักษรนะครับ ให้ใช้คำว่า ASCII character ครับ แล้วกด Set ครับ จากนั้นครับ ตัวกล้องก็จะบูตตัวเอง สามสิบ วินาทีครับ สังเกตดูครับว่าผมได้ถอดตัวสายแลนออกไปแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆครับ สัญญาณไฟสีเขียวที่หน้ากล้องต้องขึ้นครับ แล้วท่านก็จะเห็นภาพครับ อันนี้คือตัวกล้องนะครับที่เป็น wireless แล้วนะครับ สามารถที่จะมองเห็นภาพของนาฬิกาผ่านที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ครับ